สวัสดีค่ะ สวัสดี Twinflame Thailand 369 นะคะ แล้วก็ Special Match Love by Twin Flame ค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดหัวข้อนะคะ พูดถึงคนที่เกิดวันศุกร์ เราไม่อยากใช้คำว่าดูดวง แต่ว่า Hashtag ท้ายคลิปดูดวงนะคะ <laughs> ก็ใส่ไว้เอาเป็น Hashtag เนาะ แต่เราไม่อยากใช้ในคลิปว่าดูดวง และไม่อยากให้ทุกคนยึดติดว่า เฮ้ย ดวงของฉันหรือของใคร แต่เรามาเล่นสนุกสนุกกันในหัวข้อของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ตามดาราศาสตร์ก็คือดาวศุกร์นะ แต่ถ้าทางโหราศาสตร์คนเกิดวันศุกร์วันคู่มิตรจะเป็นวันอังคาร ก็คือสีชมพูเลข 3 นะคะ หรือดาวอังคารนั่นเอง เราจะมาพูดคุยสนุกสนุกเกี่ยวกับดาราศาสตร์โหราศาสตร์ และก็พลังงานของจิตวิญญาณการเปิดไพ่ทาโร่หรือออราเคิลหรือไพ่ยิปซีนั่นเองนะคะ เป็นการดูสนุกสนุกแต่เก็บเกี่ยวแต่สิ่งที่คิดว่าจะดีต่อชีวิตเอาไปใช้นะคะ อะไรที่ไม่ดีไม่ต้องเอาไป และไม่ต้องยึดโยงว่าเป็นดวงของใครนะคะ สนุกสนุกในการดูดาราศาสตร์ เพราะว่าเราเนี่ยเกิดมาจากวันเดือนปีเกิดนะคะ ที่เทียบเท่ามาจากโหราศาสตร์ดาราศาสตร์ ก็คือดวงดาวจักรวาลต่างๆเนาะจักรราศีต่างๆอะค่ะมาจากเรื่องของจักรวาลดาราศาสตร์ดวงดาว อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเลยนะคะว่าคนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ไม่ว่าจะเป็นเดือนไหนวันไหนพศไหนดูได้หมดเลยนะคะ เพราะเราดูจากพลังงานหน้าไพ่เป็นหลักค่ะ แล้วก็มีวัน guideline ไว้เฉยๆ เพื่อที่อยากจะดูว่าตรงกับตัวเองไหมตรงยิ่งขึ้นไหมแต่อะไรไม่ตรงให้ทิ้งฟังเพื่อนเมามอยไปนะคะ มาดูพลังงานวันนี้กันค่ะ ว่าคุณคือใครกันนะคะ มีพลังงานของดาวอาทิตย์ค่ะเลขเกี่ยวพันคือ 13 นะคะ ถ้าดาวอาทิตย์เนี่ยจะเป็นธาตุไฟ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ เดือนเมษสิงห์ธนูก็ได้ หรือจะเป็นวันอาทิตย์ก็ได้นะคะ Fire ขึ้นซ้ำนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ลัคนาราศีนะคะ ราศีคือดูเดือนและวันที่เกิดระหว่างวันใดถึงวันใดเป็นราศีนะคะ แต่ลัคนาต้องดูวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดตกฟากของคุณนะคะ มันจะคนละอย่างกันนะคะ แต่ว่าคล้ายกัน ถ้าดูลัคนาจะตรงไปกับชีวิตคุณเลย แต่ถ้าดูราศีคือโดยรวมของเดือนเกิดเท่านั้นเองนะคะ จูปิเตอร์ดาวพฤหัสค่ะ หรือว่าคนที่เกิดวันพฤหัสเนาะ มีเลขเกี่ยวพันคือ 13 23 18 ค่ะ มาแนะนำตัวกันหน่อย คุณเป็นใครเข้ามาบ้างนะคะ ไม่ต้องเป็นวันศุกร์หรืออังคารก็ได้ ดาววีนัส ดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์หรือวันศุกร์ตรงกันพอดีเลยนะคะ วีนัส ดาวศุกร์หรือวันศุกร์นะคะ Aries ราศีเมษหรือลัคนาเมษหรือเดือนเมษายนนะเกี่ยวพันกับเลข1เดี๋ยวเรามาดูซิว่าคนที่แวะผ่านเข้ามาในคลิปนี้นะจะเป็นวันศุกร์วันอังคารวันอาทิตย์ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูดาวพฤหัสวันพฤหัสหรือดาวศุกร์วันศุกร์หรือราศีเมษ นะคะพลังงานประมาณนี้เดี๋ยวเราให้ไพ่เล่าเรื่องของคุณที่แวะเวียนกันเข้ามาตามกฎแรงดึงดูดของพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลของคุณนะคะขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ Higher Self และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณและขออนุญาตพลังงานของคุณด้วยนะคะมาดูซิว่าไพ่จะเล่าเรื่องของวันศุกร์วันนี้หรือว่าคนที่เกิดวันศุกร์วันอังคารว่าอย่างไร ดูซิว่า ดวงประจำวันของคุณประจำสัปดาห์นี้ในเดือนกุมภาพันธ์อย่างที่หัวข้อคลิปและพูดนะคะว่าประจำเดือนกุมภาพันธ์ช่วงระหว่างสัปดาห์นะ9ถึงเท่าไหร่จำไม่ได้ <laughs> มาดูซิว่าไพ่เล่าเรื่องอะไรนะคะใบแรกเลยตอนนี้คนวันศุกร์หรือเดือนและวันราศีต่างๆนะคะ คุณกำลังอยู่ในช่วงของ Page of Wands เป็นเด็กถือไม้เท้าค่ะคุณกำลังได้เรียนรู้ได้ผจญภัยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับชีวิตของคุณ คุณอาจจะเคยใช้ชีวิตมามากมายเลยไม่ว่าคุณตอนนี้จะเป็นคนอายุน้อยหรืออายุมากกว่านะคะไม่เป็นไรเลยอายุเท่าไหร่ไม่เกี่ยงเพศชายหญิงได้หมดเลยนะคะแต่พลังงานเป็น Page of Wands ค่ะก็คือคนที่คุณเนี่ยตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะชีวิตของฉันน่ะมันจะต้องพัฒนาไปอย่างไรไม้เท้าคือพลังงานแห่งความเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือความเป็น passion แรงบันดาลใจการค้นหามองหาตัวตนที่แท้จริงลึกๆระดับจิตวิญญาณไม่ใช่ตัวตนภายนอกนะคะจักระที่คุณได้เป็นจักระที่1จักระคือรูทจักระเป็นจักระเกี่ยวกับความกลัวความขาดแคลนนะคะปมปัญหาต่างๆคุณต้องการที่จะเข้ามาเมียงมองเยียวยาแก้ไขปมและกรรมหรือการกระทำที่คุณได้เคยทำเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือเมื่อไหร่คุณกำลังอยู่ในจุดที่อยากพัฒนาศักยภาพการตื่นรู้ไม่อยากอยู่ในความทุกข์และคุณเป็นเด็กที่กำลังทบทวนไม้เท้าหรือทบทวนความรู้ความสามารถศักยภาพของตัวเองสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์ของดาวเสาร์ หรือพลังงานของคนที่เกิดวันเสาร์ก็ได้เกี่ยวพันกับดาวเสาร์วันเสาร์ก็ได้นะคะลัคนาตรงนี้ราศีธนูนะคะและไพ่คำตอบว่า yes ใช่สิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่หรือค้นคว้าอยู่หรือค้นหาอยู่นะคะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วคุณกำลังจะต้องพัฒนาตัวเองคุณจะได้รับข่าวดีในเร็ววันนี้นะคะและไม่ว่าจะเป็นอีเมลจดหมายหรือโทรศัพท์นะคะคุณรอสายสัญญาสิ่งเหล่านี้ดีๆคุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับจดหมายอยู่คุณก็รอข่าวสารจากจดหมาย คุณกำลังทำงานเกี่ยวกับอีเมล คุณก็รอข่าวสารจากอีเมล หรือโทรศัพท์ หรือข้อความอะไรต่างๆนะคะ สิ่งเหล่านี้ที่เข้ามาจะทำให้คุณแบบดีใจ แล้วก็มีความสดชื่น คุณจะมีแรงใจแรงบันดาลใจมากขึ้นจากการที่คุณเคยกลัวเคยทุกข์มาก่อน แล้วคุณเมียงมองอยู่ว่าจะแก้ไขชีวิตอย่างไร สิ่งเหล่านี้จะเป็นข่าวดีค่ะ ที่จะทำให้คุณเปลี่ยนชีวิตของคุณ มีชีวิตที่สดใส มีรอยยิ้มสนุกสนานมากขึ้น แล้วคุณจะ active ในชีวิตคุณ เพราะว่าไม้เท้าคือพลังงานของการ action active คือการลงมือทำนะคะ คุณจะได้เจอช่องทางไอเดียอะไรบางอย่างนะคะ กับข่าวสารครั้งนี้ที่จะพัฒนาตัวของคุณค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์วันอังคาร หรือราศีและลัคนาอื่นๆนะคะ ไพ่ใบนี้กำลังจะบอกว่างานที่คุณทำอยู่ตอนนี้คุณอาจจะแบบอยากจะเพิ่มช่องทางรายได้ คุณกำลังจะมองหางานใหม่ หรือคุณอยากจะเป็นเจ้านายตัวเอง ถ้าคุณเป็นทำงานประจำอยู่นะคะ คุณอาจจะมองหางานใหม่ หรือคุณหารายได้เสริมที่คุณจะสร้างด้วยตัวเอง เป็นการสร้างธุรกิจนะคะ และเป็นการที่ก่อร่างสร้างด้วยตัวเองด้วย เป็นธุรกิจเล็กๆของคุณค่อยๆทำ ค่อยๆทำ จักระที่คุณได้เป็นจักระสีเหลือง จักระที่3 จักระแห่งความมั่นใจ คุณเริ่มมีสติตื่นรู้จากไพ่ใบนี้แล้วที่ค้นหาตัวตน ก็เริ่มมีสติแล้วว่า เอ้ย ฉันต้องกลับมารักตัวเอง เยียวยาตัวเอง กลับมาดูแลตัวเอง สร้างอะไรได้ด้วยตัวเอง ทำใหญ่ๆไม่ได้ ค่อยๆทำทีละเล็กๆนะคะ คุณได้8เหรียญ 8 นี่คือการขยายตัวเนี่ย คุณอยากขยายกิจการที่มีอยู่ หรือคุณอยากจะขยายฐานะการงานการเงิน หรืออยากขยายการงานที่คุณทำอยู่ อยากมีอะไรเป็นของตัวเอง แต่ก็ยังไม่ได้ทิ้งงานเก่า เพราะคุณมีความฉลาดเพียงพอ คุณไม่ได้ทิ้งอะไรไปเลยเสียทีเดียวนะคะ คุณต้องการที่จะสร้างชีวิตของคุณใหม่ แล้วคุณเป็นเจ้าของสิ่งนั้นด้วย คุณมีความที่อยากจะ ทำงานแบบตั้งใจทำงานหนักมากขึ้นน่ะ เพื่อที่จะมีรายได้มาตั้งตัว หรือคุณอาจจะมีเงินทุนของคุณอยู่จะไปลงทุนทำอะไร แต่ไพ่อยากจะเตือนว่าขอให้มีสติคิดนะคะ ระวังเรื่องมิจฉาชีพและการหลอกลงทุนด้วย คุณต้องทำด้วยตัวเองนะคะ ทำด้วยตัวเองแล้วจะภูมิใจ ผิดพลาดอะไรเราก็จะให้อภัยตัวเองนะคะ ตัดสินใจทำด้วยตัวเองแล้วมันจะประสบความสำเร็จนะคะ สัญลักษณ์ตรงนี้เป็นลัคนาราศี กัน นะคะ ไพ่บอกว่าดีเลย สิ่งที่อยากคิดจะทำด้วยตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะคะ The Moon ค่ะ ให้ฟังเสียงสัญชาตญาณตัวเอง เสียงปิ๊งแวบเสียงในจิตตัวเอง และเอามาวิเคราะห์ว่าสิ่งที่ได้ยิน สิ่งที่รู้สึกหรือปิ๊งแวบเข้ามานั้น หรือเซนส์สัญชาตญาณที่รู้สึกอ่ะ คุณมีเซนส์อ่ะ สิ่งที่คิดอ่ะ ถ้ามันไม่ดีอ่ะ คุณอย่าไปทำ เช่นแบบ เฮ้ย ไปทำนี่เลย ไปกู้หนี้ยืมสินเลย อะไรอย่างเงี้ย คุณเอามาคิดก่อน คุณอย่าไปเชื่อมาก คุณอย่าไปฟังเสียงสัญชาตญาณแนวอีโก้อัตตา ให้คุณดูความฝัน แล้วเอาความฝันมาคิด วิเคราะห์ ฟังเสียงสัญชาตญาณภายในที่แบบพัฒนาที่คุณฟังแล้วรู้สึกดีกับ คำพูดนั้นรู้สึกดีกับจิตที่คิดเรื่องนั้น แล้วคุณคิดว่าถ้าทำไปแล้วมันจะทำให้ฉันไม่กลัวทำให้ฉันไม่วิตกกังวลทำให้ฉันไม่เครียดในอนาคตทำให้ฉันมีรอยยิ้มและชีวิตฉันไปในทิศทางที่ดีได้ นั่นคือเสียงแห่งความสว่าง เสียงแห่งตาที่3เพราะจักระที่6คุณขึ้น ตาที่3 Third Eye คุณต้องใช้เสียง sense สัญชาตญาณจากตาที่3และจิตวิญญาณภายในของคุณ คุณไม่ต้องฟังเสียงอีโก้อัตตานะคะ คุณจะมีพลังงานความคิดเป็น sense สัญชาตญาณอะเพราะไพ่ The Moon ขึ้นนะและมีจักระราศีของลัคนาราศีมีนหรือเดือนมีนาคม และจักระดวงดาวอันนี้นะคะ เป็นดาวเนปจูน ดาวเนปจูนก็คือดาวเกต ดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดาวเกตคืออันนี้ค่ะ wallpaper อันนี้ นี่คือพระเกตนะคะ ดาวเกตคือเลข 9 เลขแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วคือดาวเนปจูน นี่คือดวงของคนที่เกิดวันพุธนะคะ เป็นการทำนายการอ่านไพ่นะคะ โดยรวมพลังงานโดยรวม สิ่งใดที่ตรงกับสถานการณ์นำไปปรับใช้เลยนะคะ สิ่งใดที่คิดว่าเอ้ยดี ถ้านำไปใช้แล้วมันจะเกิดผลดีนำไปใช้เลยยินดีและขอบคุณมากๆเลยนะคะ สิ่งใดที่ไม่ดีไม่โอเค หรือว่าอะไรต่างๆ ทิ้งไว้ที่คลิปนี้ไม่ต้องเก็บไปเป็นพลังงานลบเพราะมันจะติดตัวคุณนะคะ ผู้อ่านไพ่ไม่รู้ด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณไม่ชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยผู้อ่านไพ่ไม่รู้จริงๆต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะ แล้วคุณอย่าเก็บไปติดในใจ อย่าเก็บไปติดค้างทิ้งไว้ที่คลิปนี้แล้วไปฟังคลิปอื่นต่อนะคะสำหรับวันนี้การทำนายสั้นๆ โดยรวมสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์หรือคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ในวันศุกร์หรือวันใดก็ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีพลังงานที่ดี มีชีวิตที่สดใสนะคะ แล้วก็มีความสุขความรักตลอดไปในทุกๆวันจากนี้ไปเลยนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันทุกๆช่องทางเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยกับ Twinflame Thailand 369 ยังไม่คุ้นชื่อช่องตัวเองนะคะ และอีกช่องหนึ่ง Special Match Love by Twin Flame นะคะ ช่องนี้เลยนะคะ ฝากไปด้วยในทุกๆช่องทางเลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ